โอเคครับ วันนี้คือผมได้ส่ง message ไปหา Roblox ก็คือผมจะเปลี่ยนอายุคือตอนนี้ผมอายุ สิบสาม แต่ใน Roblox ผมอายุ สาม ขวบ โคตรเด็กอะบอกเลย คือผมจะเปลี่ยนอายุตัวเองอะคือจริงๆผมอายุ สิบสาม นะครับ แต่เรามาฟังกันเลยนะครับ ว่า Roblox เขาว่ายังไง
ดอกจันดอกจันสำคัญดอกจันดอกจันขณะนี้เราได้รับตั๋วจำนวนมากในขณะนี้ลูกค้าอาจมีเวลารอการตอบกลับนานกว่า
Discord ก็
ทีมของเรากำลังทำงานเพื่อตอบสนองทุกคนโดยเร็วที่สุด โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าตอบตั๋วนี้เท่านั้นและอย่าส่งคำขอเพิ่มเติม การร้องขอหลายครั้งเกี่ยวกับปัญหาเดียวกันอาจส่งผลให้เวลารอนานขึ้น ความอดทนและความเข้าใจของคุณได้รับการชื่นชม ขอขอบคุณที่ติดต่อฝ่ายดูแลลูกค้าของ Roblox เราได้รับคำขอของคุณและหมายเลขอ้างอิงของคุณคือ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์สองสี่ หากคุณไม่ได้ส่งคำขอนี้โปรดตอบกลับและแจ้งให้เราทราบ นี่เป็นข้อความอัตโนมัติและตัวแทนมนุษย์ของเราจะตอบกลับโดยเร็วที่สุด คุณสามารถค้นหาคำตอบสำหรับคำขอทั่วไปจำนวนมากได้ในหน้าช่วยเหลือของเรา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช อาร์ บี แอล เอ็กซ์ จุด ซี โอ สแลช อาร์ โอ บี แอล โอ เอ็กซ์ เอส ยู พี พี โอ อาร์ ที และ Developer Hub เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดี อี วี อี แอล โอ พี อี อาร์ ดอท อาร์ โอ บี แอล โอ เอ็กซ์ ดอท คอม สแลช ในระหว่างนี้ลองใช้หนึ่งในวิธีแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องเหล่านี้และแจ้งให้เราทราบหากสามารถแก้ไขคำขอของคุณได้
ก็ประมาณเนี้ย คือผมอยากจะเปลี่ยนอายุแต่มันต้องรอนาน นานแค่ไหน คือมันนานมากจากที่ฟังไปเมื่อกี้ ผมต้องรออีกนานอะ เออ ต้องรอหลายวันกว่ารหัสหลักผมจะพิมพ์ไทยได้ ครับ เออ น่าจะรอเป็นอาทิตย์อะ สำหรับผมนะ รอเป็นอาทิตย์ไม่ก็เดือนแหละ นานแน่ๆผมบอกเลย ผมว่าอาจจะต้องรออีกนานเลย กว่าจะแบบพิมพ์ไทยได้อะ รหัสหลักอะ เออ ถ้ารหัสพิมพ์ไทยได้อะ ผมแบบ ควรจะดีอะ แต่ในระหว่างนี้ผมก็ เล่น Roblox ในขณะที่อายุต่ำสามปีแล้วแล้วกัน แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก ก็แค่จะมา แจ้งให้ทราบว่าอีกไม่นานเดี๋ยวผมอาจจะพิมพ์ไทยได้แล้วนะ <coughs> แค่นี้แหละ